นี่คือบทละครที่เขียนขึ้นเป็นระยะเวลา สิบแปด ปีแล้วที่ใช้ในการชิงอำนาจรัฐ ใช้กลยุทธ์ทางการเมืองแบบสร้างความแตกแยก การปราศัยที่ จังหวัดชุมพรและต่อการปราศัยของทีมงานคุณอุ๊งอิ๊งที่กาญจนบุรี มันสอดรับกันไงครับ นี่เรามองถึงเรื่องของการสอดรับทีมงานของพลเอกประยุทธ์ด้อยค่าคุณอุ๊งอิ๊ง และก็ด้อยค่าพรรคเพื่อไทยกล่าวหาเรื่องมีส่วนเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันทั้งตระกูลฝั่งของคุณอุ๊งอิ๊งไม่ว่าจะเป็นตัวคุณอุ๊งอิ๊งหรือแม้กระทั่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยซึ่งวันนี้ก็ ดูลักษณะเหมือนผู้ปกครองของคุณอุ๊งอิ๊งไปแล้วเนี่ย ก็ออกมาตอบโต้ ก็ว่ากันเป็นตัวนะครับ ว่ากันเป็นไอ้ขึ้นมึงขึ้นกูกัน ท่านทั้งหลายครับถ้าตัดเรื่องการใช้คำหยาบ ออกไป คือตัดคำหยาบของฝั่ง พรรครวมไทยสร้างชาติออกไปซึ่งมันมีคนพูดคำหยาบอยู่อย่างน้อยก็หนึ่งคน แล้วก็ตัดคำหยาบของฝั่ง ของคุณอุ๊งอิ๊งนี่ออกไป เนื้อหาก็คือการปลุกปั่น ให้เกิดการ ต่อสู้กัน ด้อยค่ากันไป ด้อยค่ากันมา ด่ากันไปด่ากันมา เพื่ออะไรครับเพื่อจะดึง เอากระแสความรู้สึก ของประชาชนนี่ ให้ผูกมัดผูกติด กับการแบ่งกันออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เอาพลเอกประยุทธ์กับกลุ่มที่เอาอดีตนายกทักษิณ นี่เป็นแผนทางการเมืองนะครับ ใช้ กลยุทธ์ทางการเมืองโดยการสร้างความแตกแยก เพื่อดึงคะแนนนิยม ให้อยู่ในฝั่งตัวเองอย่างเหนียวแน่น และคาดหมายว่าถ้าสร้างความแตกแยกขึ้นเป็นสองขั้วก็คือขั้วพลเอกประยุทธ์ กับขั้วของอดีตนายกทักษิณ สองขั้วนี้จะเปรียบเสมือน แม่เหล็กทางการเมือง ในการดึง เอาคนที่อยู่กลางๆนี่คือคนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือคนที่ก็ยังลังเลสงสัยอยู่ว่าจะไปทางไหนเนี่ย จะไปทางประยุทธ์หรือจะไปทางทักษิณหรือจะไปทางอื่นเนี่ย ให้เกิดอารมณ์ร่วม บทละครทางการเมือง ที่เขียนขึ้นนี้ เขียนขึ้น แบบมีดราม่าแบบนิยายหนังไทยนะ มีตัวอิจฉา มีพระเอก มีนางเอก มีคนรับใช้ มีข้าทาสบริวาร นี่คือการเขียนบทละครทางการเมืองขึ้น บุคลิกนางเอกก็ต้องถูกทำร้าย ไอ้คนที่ทำร้ายนางเอก ก็เป็นตัวร้าย ก็จะมีข้าทาสบริวารของฝั่งนางเอกเนี่ย ออกมาปกป้อง เหมือนเราดูละครไทยนี่แหละครับ นี่คือบทละครที่เขียนขึ้น โดยใช้กลยุทธ์ทางการเมือง ที่สร้างความแตกแยก ท่านทั้งหลายครับการสร้างความแตกแยกนั้นเนี่ย ใช้ได้ผลมาตลอดนะ ตั้งแต่ไม่เลือกเราเขามาแน่ สมัยนู้นเนี่ย หรือว่ามีการ แบ่งออกเป็นฝ่าย ไม่เลือกเราเขามาแน่นี่ใช้มาหลายสมัยมากนะครับ คือการต่อสู้กันระหว่าง พรรคประชาธิปัตย์ กับพรรคไทยรักไทย แล้วก็มาใช้อีก เอาทักษิณกลับบ้าน ทางฝั่งประชาธิปัตย์ก็ไม่เลือกเราเขามาแน่ <laughs> ทางฝั่งพลังประชาชนก็เลือกพลังประชาชนเอาทักษิณกลับบ้าน ก็พยายามแบ่งประชาชนออกเป็นสองส่วนอย่างนี้ ผมจึงบอกกับท่านทั้งหลายเมื่อวานนี้ว่าเป็นระยะเวลาสิบแปดปีแล้ว ที่กลยุทธ์ทางการเมือง ที่ใช้ในการชิงอำนาจรัฐ คืออำนาจในการปกครองอำนาจในการเป็นรัฐบาลเนี่ย ใช้กลยุทธ์ทางการเมืองแบบ สร้างความแตกแยก คำว่าแตกแยกนี่คือแตกแยกด้านความคิด อาจจะมีมวลชนบางส่วน ไปถึงขนาดแตกหักก็คือลงไม้ลงมือกันก็มีครับอย่างที่อดีตเราก็เคยเห็น ท่านทั้งหลายครับ ก็ได้ผลนะ เพราะมันก็แบ่งประชาชนออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ไม่เอาอดีตนายกทักษิณส่วนหนึ่งก็คือพวกที่เอาอดีตนายกทักษิณ อยากให้ทักษิณกลับบ้านตรงนี้ยังอยู่ มีหลายหลายครั้งที่ มีบางกลุ่มบางพรรค เอ่ยนามท่านไว้ก็ได้ไม่ได้เสียหายอย่างอดีต ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนี่ ท่านก็เคยพยายามที่จะเอากลยุทธ์ที่สองขึ้นมานั่นคือ เลิกแตกแยก แหวกด่านความแตกแยกนี้ไปให้ได้ อุปมาอุปไมยเหมือนตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยถูกขีดวงล้อม ด้วยกลยุทธ์ทางการเมืองในการสร้างความแตกแยก มันก็มีบางกลุ่มนะครับ ที่พยายามจะแหวก วงล้อมของความแตกแยกนี่ทะลุออกไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งพรรคมัชฌิมาในอดีตหรือแม้แต่การก่อตั้งพรรคภูมิใจไทย แต่ภูมิใจไทยตั้งเสร็จแล้วก็ไม่สามารถที่จะหนีออกจากความแตกแยกได้เพราะแหวกไม่จริง ยังเข้ามาร่วมเป็นขั้ว เรื่องนี้พวกผมเคยเอาไปนั่งวิเคราะห์วิจารณ์กันและหาเหตุผลมาหักรางกันว่า ประเทศไทยเนี่ย สังคมการเมืองไทยจะหยุด ความขัดแย้งซึ่งนำไปอยู่ นำไปสู่ความแตกแยกและบางครั้งนี่ ไปสู่การแตกหักมีการปะทะกันเนี่ยได้หรือไม่ มีบางคนบอกว่าได้บางคนก็บอกว่าไม่ได้ ส่วนผมผมให้เหตุผลว่า ขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้ เพราะพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งเนี่ย มันยังไม่ได้รู้สึกว่า ฝั่งไหนได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด คือฝั่งที่ไม่เอานายกทักษิณเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ชนะ ฝั่งที่สนับสนุนอดีตนายกทักษิณนี่ก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ชนะ เพราะเวลาฝั่งนายกทักษิณชนะการเลือกตั้งฝั่งที่ไม่เอานายกทักษิณก็ไปก่อสถานการณ์สุดท้ายก็รัฐประหาร พอรัฐประหารแล้ว ฝั่งนายกทักษิณคิดว่าคนรัฐประหารน่าจะเอาด้วยกับตัวเองกลายเป็นว่าสุดท้ายพวกทหารที่รัฐประหารก็กลับมาเป็นศัตรู เป็นฝั่งตรงข้าม ของอดีตนายกทักษิณแม้กระทั่งคนล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกทักษิณผู้ที่สิงคโปร์มีการอัดเทปยังยืนยันว่าไอ้ตู่เป็นคนใช้ได้ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากพลอากาศเอกสุกำพลเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์นี่ก็เข้าแผนของประยุทธ์แม้กระทั่งการเปิดเผย ของคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่บอกว่า นายกทักษิณโทรมา ชี้แจงเรื่องเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าไอ้ตู่ประยุทธ์นะมันแพ้ทางผู้หญิงก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาแพ้ทาง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ แต่สุดท้ายการก็กลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะมันยังอยู่ในสภาพความแตกแยกยังเกิดความแตกแยกตลอดระยะเวลาสิบแปดปีมานี้